สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้แพทได้โอกาสมาเที่ยว Las Vegas นะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็เลยนัดน้องกบออกมา น้องกบเขาเป็นยูทูบเบอร์อยู่ที่ Las Vegas รู้จักกันมานานมากแล้ว แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เจอกันสักที เพราะว่าแพทไม่ได้มีโอกาสมาเที่ยว Las Vegas เลย นี่ก็เป็นโอกาสเหมาะ แพทก็เลยติดต่อน้องกบไปว่า น้องกบพี่จะมา Las Vegas นะ ออกมาเจอกันไหม ออกมากินข้าวมาดื่มด้วยกันไหม น้องกบก็บอกยินดีเลยพี่แพทมามามา เราก็ได้มาเจอกัน น้องกบเขาก็เลยแนะนำถามพี่แพทว่าพี่แพทอยากกินอะไร พี่แพทก็เลยจัดไปว่าพี่อยากกินอาหารลาว อยากกินก้อยลาบน้ำตกส้มตำอะไรประมาณนั้นนะ แล้วน้องกบเขาก็เลยแนะนำร้านนี้ไทยลาวไทยสตรีทฟู้ด อยู่ไม่ไกลจาก downtown เท่าไหร่ ประมาณไมล์กว่า น้องกบเขาก็ไปรับที่โรงแรม แล้วก็ไปรับแพทออกมากินร้านนี้ คือเขาบอกว่าคืออร่อยมาก เป็นอาหารแพทสั่งอะไรนะ ก้อยดิบมา เนื้อก้อยดิบนะ แล้วก็ต้มแกงอ่อม อ่อมเนื้อ อ่อมเนื้อก็เหมือนอ่อมต้มเครื่องใน ต้มเครื่องในเนื้อ แล้วก็ส้มตำปูม้า ส้มตำแล้วก็ใส่ปูม้าสดนะ พวกเราก็สั่งเบียร์มากินคนละขวดหนึ่งขวด เป็นเบียร์ลาวเนี่ย เห็นไหมเนี่ยก้อย อันนี้เป็นก้อยเนื้ออร่อยมาก จานใหญ่มาก คือผมบอกว่าได้เยอะมาก กิน3คนไม่หมด ข้าวเหนียวอ่ะ ห่อเบ้อเร่อเลยอ่ะ คิดถึง เนี่ย กินแล้วก็คิดถึงเนี่ย ตื่นเช้ามาที่อยากไปกินอีกไง อร่อยมาก ก้อยเนื้อถูกใจมาก ดูข้าวเหนียวเขาสิ ข้าวเหนียวเขาห่ออย่างเบ้อเร่อเลยอ่ะ ห่อแบบใหญ่จริงๆ <laughs> ไม่เคยเห็นข้าวเหนียวห่อใหญ่ขนาดนี้เลย น้องกบเขาก็ทำถ่ายทำ YouTube น้องกบก็เป็นยูทูบเบอร์ก็ถ่ายทำ YouTube ได้มากับแฟนเขาที่เห็นนะ ที่เห็นแพทถ่ายรูปด้วยนะ คือแฟนน้องกบเขาพี่นาฏนี่เราก็จะกินข้าวเหนียวแล้วก็เบียร์ลาว แล้วก็อะไรนะ ส้มตำ แกงอ่อม แพทชิมคำเดียวนี่คืออร่อยแซ่บข้าวเหนียวใหญ่ ข้าวเหนียวนี่กินได้3วัน <laughs> กินไม่หมด <laughs> เราก็คุยเมาท์มอยกันตามภาษาสาวๆ แฟนน้องกบเขาก็นั่งฟัง <laughs> นั่งฟังเป็นผู้ฟังที่ดีนั่งฟัง แพทสองคนไงกบก็เมาท์มอยกันสนุกสนานตามภาษาสาวๆไป เดี๋ยวนี้แพทก็กินไม่ค่อยเผ็ดมากนะ นี่ชนแก้วเห็นไหมนี่ชนแก้วสั่งกินเบียร์คนละขวด แค่เนี้ย เพราะว่าอาหารแต่ละมาแต่ละจานนี่มันจานมันใหญ่มหึมามากเลยอะเพื่อนๆ แพทนี่ <laughs> กินไม่หมด น้องกบเขาก็กินโชว์กันมุ้งมิ้ง ต้องมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันไป พอดีไม่ได้ลงเสียงจริง เพราะว่าที่ร้านเปิดเพลงเสียงดังมาก เป็นแล้วแพทกลัว จะโดนลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์เพลงก็เลยต้องขอโทษเพื่อนๆว่า ขอ อัดคลิปเป็นเสียงพากย์ลงดีกว่า พวกเราก็กิน แพทมา Las Vegas เนี่ยนะ แพทไม่ได้ไป เรียกว่า ไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรอก ก็มาหากิน หากินร้านนู้นร้านนี้ แล้วก็ ตอนเย็นก็ลงไปหากินดื่มบ้าง เดินเล่นบ้าง แต่ว่าเดินเล่นก็ไม่ไกลโรงแรมนะ เพราะแพทขี้เกียจ แพทเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสรรหาไปเช็คอินตามตรงนู้นตรงนี้ ถ้าแพทจะไปดูก็แพทจะหาร้านอาหารกินมากกว่า เนี่ย ที่เดินมาเนี่ยก็หาร้านอาหารอร่อยอร่อยกิน เสร็จแล้วก็ กลับโรงแรมนอน นอนแล้วก็ออกลงมาหาดื่มกิน มานั่งดื่มตามคาเฟ่ ตามบาร์ข้างล่างอ่ะ ดื่มสองดื่มเสร็จก็ขึ้นห้องนอนกลับ คือว่าไม่ได้คิด ไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่สรรหาไป เดินถ่ายรูปตรงนู้นตรงนี้น่ะ แพทน่ะนิสัยอย่างนั้น ลักษณะแพทก็ลักษณะบุคลิกแพทก็คือไปไหนก็คือหนึ่ง หาร้านอาหารกิน นั่นแหละ สิ่งที่ชอบ หาร้านอาหารกิน หาที่ดื่ม จบ อันที่จะไปเดินดูมิวเซียม ไปเดินดูถนนหนทาง ไปเดินไปดู น้ำตก อะไรพวกเนี้ยนะ ขอบอกว่ามันไม่ใช่ตัวตน <laughs> มันไม่ใช่อ่ะ แพทไม่ชอบแบบนั้นน่ะนะ แพทก็เคยมา Las Vegas สองครั้ง สองครั้ง สามครั้งนะ แพทก็เดินดูอยู่ แต่เดี๋ยวนี้เขาก็มีอะไรใหม่ๆเยอะนะ เพื่อนๆเขามีอะไรใหม่ๆที่สร้างมาสมัยก่อนแพทมามันก็ เมื่อ8 ปีที่แล้วนะ 8-9 ปีที่แล้วเนาะ อะไรมันก็เปลี่ยนไปเยอะ นะ เขาก็มีเตียมีสร้างอะไรมาใหม่เยอะแยะมากมายน่าท่องเที่ยว แต่แพทมันไม่อยากไปอ่ะ มันหนาวแล้วมันก็ไม่อยากออกไปไหนอ่ะ เพราะตอนที่มานี่อ่ะ Las Vegas อากาศหนาวมาก แพทก็ไม่อยากออกไปไหนแล้ว <laughs> แพทก็อยากจะนอนอยู่โรงแรมเนี่ย นอนโรงแรมเสร็จเช้าก็ลงไปกินกาแฟ กินกาแฟเสร็จแล้วก็ขึ้นมาห้อง เดินเล่นบ้างอะไรนิดหน่อยแล้วก็ขึ้นมาห้อง มาเข้าห้องน้ำ นอนเล่น สักพักหนึ่ง ก็ออกไปหา อาหารกิน ดินเนอร์กิน อาหาร lunch กิน ไปกิน lunch เสร็จ ก็เดินเล่นนิดๆหน่อยๆ เดินย่อยอาหารนะนะ แล้วก็ขึ้นมานอน ตอนเย็นก็ออกไปดินเนอร์ แล้วก็หาดื่มเสร็จนอนแค่นั้นเองแพท ชีวิตแพทเป็นชีวิตที่เรียบง่ายมาก ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย <laughs> ให้มาเที่ยวอย่างงี้บอก โอ๊ย ทำไมไปเช็คอินตรงนู้นตรงนี้ ไปดูไอ้นี่หรือยัง ไปดูอุโมงค์หรือยัง ไปดู น้ำพุเต้นหรือยัง ก็ไม่อยากดูอะ ใครอยากดูก็ไปดู แต่แพทไม่อยากดูอะ <laughs> อารมณ์นั้นนะนะ คืออยากมาเปลี่ยนบรรยากาศเฉยๆ อยากจะมาเที่ยวแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนอาหารการกินเท่านั้นแหละ อยากมาพักผ่อน เปลี่ยนบรรยากาศ รีแลกซ์ นี่น้องกบเขาก็คุย พวกเราก็เมาท์มอยกันเต็มที่ คุยกันไปสาวๆ กินข้าวเหนียว โอ้โห ร้านนี้อร่อยมากเพื่อนๆ คือเนี่ยอยากไปกินอีกเลยอะ อยากจะเดินไป แต่มันไกลอยู่เด้อ เดินไปจากโรงแรมแพทเนี่ย มันก็ เนี่ยวันนี้ตื่นเช้ามาอยากไปกินอีก <laughs> เพราะว่าถูกใจมากอาหารลาว เพราะแพทจะเป็นคนชอบกินอาหารลาวมาก ถูกใจสุดๆ พวกเราสองคนสองสาวก็คุยไปกินไปคุยไปตามภาษา อันนั้น อาหารเขาร้านเขาขายดีอยู่เด้อ ร้านเขาขายดี คนเข้าเยอะมาก เพราะอาหารเขาอร่อย แล้วก็จานใหญ่มาก มื้อนี้เนาะ มื้อนี้เป็นน้องกบเลี้ยงต้อนรับพี่แพท พี่แพทก็ขอบคุณมากสำหรับอาหารกลางวันที่ต้อนรับพี่แพทมา Las Vegas นะจ๊ะน้องกบ ถ้าน้องกบไปซานโฮเซหรือไปแคลิฟอร์เนีย พี่แพทจะดูแลแล้วก็ดูแลน้องกบเต็มที่เลย คลิปนี้ก็ขอบคุณน้องกบมากนะจ๊ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย แซ่บต่อ แซ่บต่อไม่รอใคร <laughs> กินใหญ่เลยแพท <laughs> อร่อย